ยังอยู่กันที่สนามช้างบุรีรัมย์ครับเมื่อคืนผมได้ตัดคลิปแล้วก็รีวิวเบื้องต้นสำหรับ Toyota Hilux REVO BEV Concept หมายถึงรถต้นแบบรถกระบะที่ใช้พลังงานไฟฟ้า 100% เผยโฉมเป็นครั้งแรกที่นี่ครับและเช้านี้ผมกลับมาอีกครั้งหนึ่งแต่ว่า พื้นที่ว่างเปล่าครับ ไม่ได้ไปไหนนะครับแต่ว่าอีกสักครู่หนึ่งก็จะมาถึงก็ถ้าโชคดีผมว่าเราจะได้เห็น movement ของ HILUX REVO BEV Concept ครับ มาแล้วครับ HILUX REVO BEV ครับ หลังจากไปโชว์ตัวภาคสนามมาแล้ว ก็เดินทางกลับนี่ครับจะถอยหลังเข้า นี่ครับวิศวกรเป็นผู้ขับขี่ เสียงเงียบมากเลยครับ ดูไฟถอยหลังครับ กำลังถอยหลังขึ้นมาครับ ครับกำลังถอยหลังขึ้นมา เสียงเงียบครับลองสังเกตจากเสียงนะครับ เดี๋ยวตั้งลำใหม่ทีนะครับ เดี๋ยวผมชะเง้อให้ดูภายในนะฮะ ครับถอยมาแล้วครับ ดูกันสดๆเลยนะครับ ดูนะครับ คานด้านล่าง วิศวกรก็ได้ลงมาแล้วครับจากการทดสอบ พวงมาลัยยูริเทนะครับ multifunction เป็นเบรก มือไฟฟ้าแล้วก็ชุดเกียร์ไฟฟ้าครับ กลับมาประจำการที่เดิมนะครับ และพรุ่งนี้ได้ข่าวว่าเดี๋ยวเราจะได้ไปชม HILUX REVO BEV คันนี้พลังไฟฟ้า 100% สำหรับรถกระบะนั้น ไปวิ่งนอกสถานที่กัน